สวัสดีครับวันนี้ตามกระแสนะครับเราจะมาดูเหรียญกันนะครับ ว่าขอบตัดจะเป็นยังไงหรือเปล่านะครับเหรียญแรกนะครับ เห็นชัดไหมครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อดอมนะครับ ด้านหน้า นะครับด้านหลังครับ ชาร์เจอร์จะตีด้านล่างนะครับว่าเร็วแรง นะครับ ส่วนซุ้มนะครับ ส่วนซุ้ม ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ ผมก็มองไม่ค่อยชัดเหมือนกัน นะครับ เหรียญพี่ดอม อ๋อหลวงพี่ท่านดอมนะครับ อะไรอ่ะ แห่งสำนัก ควอเตอร์ไมล์ใช่ไหม นะครับอันนี้ต่อโค้ดด้วยนะครับ ทำมา 402,000 กว่าเหรียญ นะครับอันนี้ด้านหลังส่วนขอบนะครับตรงหูนะครับจะมีรอยเว้า ตามตำราเลยครับจะมีรอยเว้า นะครับจะมีรอยเว้านิดนึง เห็นไหมครับด้านซ้ายจะไม่ค่อยมีด้านขวาจะมีรอยเว้าตรงนี้ นะครับ มีนิดนึง ส่วนบล็อกนี่ครับตัดขอบนะครับเป๊ะ ความหนาบางนะครับจะมีความหนานิดนึง นะครับอันนี้สำหรับเหรียญหลวงพ่อดอม หลวงท่านพี่ดอมนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้ขึ้นแท่นที่เป็นเหรียญที่แลแล้วเรียบร้อยเพราะพี่แกไปซิ่งอยู่บนสวรรค์เรียบร้อยครับ หลวงพี่ไบอัน นี่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังครับ มาจากบล็อกเดียวกันสำนักเดียวกันแน่นอนนะครับข้างขวาจะเว้ามากกว่าด้านซ้าย เห็นไหมครับด้านนี้ ด้านหลังจะต้องเป็นอะไรครับ GTR R34 แน่นอนนะครับ อันนี้จะปั๊มว่า มิดไมล์นะครับ <laughs> ด้านล่าง มิดไมล์ สำหรับเหรียญ เหรียญท่าน สหายไบอันนะครับ แห่งสำนัก ควอเตอร์ไมล์ เหรียญนี้ผลิตมา 402,336 เหรียญ จำนวนการสร้างน่าจะเท่ากับ หลวงพี่ดอมนะครับ ขอบตัดนะครับ เป๊ะว่ามาจากสำนักเดียวกันกับหลวงพี่ดอมนะครับนี่เรามาดู นะครับ ความหนา นะครับ นี่ความหนา เหรียญท่านสหายไบอันจะหนากว่านิดนึงนะครับ หนากว่านิดนึง นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ รับซื้อขายกันนะครับ ทางร้านปล่อยอยู่นะครับ 465 บาทต่อเหรียญนะครับ ต่อ1เหรียญ แต่ผมไม่รับซื้อนะครับ ผมขายอย่างเดียวนะครับ ท่านใดสนใจ พิมพ์รับได้เลยนะครับ พิมพ์รับได้เลย เร็วแรงกับมิดใหม่นะครับ ลองดูกัน วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ